สามเทคนิคเปลี่ยนแสงแข็งเป็นแสงนุ่มได้ทันที หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมพูดถึงในเรื่องของแสงแข็งแสงนุ่ม ผมเชื่อเลยว่าถ้าเราแยกแสงแข็งกับแสงนุ่มออกได้แล้วนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดแสงได้ง่ายขึ้นมากๆ และทีนี้ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครยังมีแสงแข็งอยู่นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นแสงนุ่มได้ยังไงวันนี้ผมมาแชร์สามเทคนิคนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งที่ผมจะใช้ในเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนแสงแข็งนะครับหรือว่าแสงภายในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงไฟบ้านนะครับหรือว่าพวกแสงไฟ ring light แสงไฟที่เราซื้อมามันไม่ใช่แสงธรรมชาติอย่างแสงพระอาทิตย์นะครับอันนี้คือผมพูดในหลักการของการที่เราจะจัดแสงขึ้นมาโดยที่ไม่ใช้แสงธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติแสงขึ้นมาก็คือแสงจากโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวผมจะสมมติแสงในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับเป็นเหมือนแสงไฟในบ้านเราวิธีการกำจัดแสงแข็งเทคนิคแรกนะครับที่ผมจะให้ก็คือเราจะต้องออกห่างไฟเพื่อให้แสงมันนุ่มขึ้นได้นะครับอ่ะผมจะทำให้เห็นว่าถ้าสมมติว่าแสงไฟเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆมันจะเกิดเงาเห็นไหมครับอ่ะผมเอาไฟจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยส่องครับจะเกิดเงาขึ้นแบบง่ายมากๆทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแสงแข็งแบบนี้ให้เป็นแสงนุ่มวิธีแรกนะครับให้เราถอยไฟออกไปนะครับถอยไปตรงๆแบบนี้นะครับเป็นไงครับแสงนุ่มขึ้นไหมแล้วก็ทำให้แบบเกิดเงาน้อยลงถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับไฟบ้านนะครับแทนที่เราจะไปยืนอยู่ใต้ไฟหรือยืนอยู่ใกล้ไฟเนี่ยนะครับเราก็แค่ถอยหลังออกมาจากไฟหรือเราเปลี่ยนหลอดไฟที่มันมีความสว่างมากให้สว่างน้อยลงแบบนี้ก็สามารถแก้ไขแสงแข็งให้เป็นแสงนุ่มได้เช่นเดียวกันนี่คือเทคนิคแรกนะครับเทคนิคต่อมาเทคนิคข้อที่สองนะครับก็คือในเรื่องของการหาตัวที่สามารถกรองแสงได้ไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวกระดาษขาวตรงเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการกระจายแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเราใช้กระดาษขาวแล้วก็ใช้ไฟส่องเข้าไปแบบนี้อย่าส่องใกล้นะครับมันจะเกิดการกระจายแสงได้น้อยทำให้แสงเนี่ยมันก็ยังแข็งอยู่ดีเราแค่ถอยหลังออกจะเห็นเลยนะว่าเนี่ยเห็นไหมแสงมันเต็มแผ่นแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราจะใช้ตัวกรองแสงแบบนี้มันจะทำให้หน้าเราดูแข็งขึ้นไหมถ้าสมมติว่าเราส่องแสงมาตรงๆเห็นไหมครับมันก็ยังเป็นแสงแข็งเพียงแค่เราเอากระดาษไปรองไว้ข้างหน้าแสงมันก็จะนุ่มขึ้นแล้วก็ทำให้หน้าเราใสขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่ต้องพึ่งเมคอัพเลยก็ได้นะครับเทคนิคข้อที่สามก็ยังใช้กระดาษเหมือนเดิมแต่ว่าเราอาจจะเป็นผนังขาวก็ได้หรือว่าจะเป็นเอ่อเป็นโฟมก็ได้หรือว่าเป็นกระดาษเป็นอะไรก็ได้สีขาวนะครับแต่ทีนี้แทนที่เราจะส่องให้มันทะลุไปเราจะส่องให้มันสะท้อนกลับมาที่หน้าเรานะครับเราจะยิงแสงเข้าไปที่กระดาษหรือผนังขาวหรือโฟมแล้วให้มันสะท้อนกลับมาที่หน้าเราแบบนี้ครับอ่ะยิงแสงเข้าไปนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับหน้าเราก็ได้แสงที่นุ่มขึ้นมาที่ใบหน้าเราเช่นกันนะครับหน้าเราก็ใสขึ้นแล้วก็ได้แสงที่นุ่มขึ้นด้วยนะครับตรงนี้เป็นสามเทคนิคง่ายๆที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนลองไปปรับใช้กับไฟที่เรามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านไฟ ring light หรือว่าไฟ softbox อะไรก็แล้วแต่ที่เราซื้อมามีอยู่แล้วอ่ะเราสามารถเอาสามเทคนิคตรงนี้ไปปรับใช้เปลี่ยนแสงไฟแข็งๆที่ทำให้เกิดเงาบนใบหน้าเราเยอะเนี่ยเปลี่ยนให้มันเป็นแสงนุ่มๆทำให้หน้าเราใสเราผ่องขึ้นโดยที่เราอาจจะไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้าเลยก็ได้นะครับถ้าเรามีเทคนิคในเรื่องการจัดไฟที่ดีการถ่ายคลิปเราก็จะง่ายขึ้นการถ่ายภาพเราก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ